สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะ test พลัง โมเมนตัมของ งั่งนะฮะที่ผม นำมาจากเขมรนะครับโดยเช็คเครื่อง Ghost Detector นะฮะเครื่องจับพลังของประเทศสหรัฐอเมริกา นะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะฮะท่านผู้ชม กระเดเซกกระเดเซกเกินกระดูนังเองไม่ตังเจนมิกระเดเซกกระเดเซกเกินกระดูนังเองไม่ตังเจนมิโอมรุกปกฤาษีปุกยันร้อยแปดปุกงั่ง ผีตายหง กูเอ่ยมานิมามามางั่งมานิมามานิมามานิมา มาอาอุเสวังผมเมจัดตังงั่งมานิมามาเอ่ยมานิมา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 จงแสดงอภินิหารให้ข้าพเจ้าเห็น โอมนมัสการเตวาโอมผัดโอมพงโอมผัดหนังพยงโอมผัดพงสาหะ ขอให้เทวดาฟ้าดิน เปิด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 ขอให้ งั่งแสดงอภินิหารให้ข้าพเจ้าเห็น มะอาอุเสวังพรหมจัตตัง จงเปิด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 โอ้โหพลังดีมาก โอมมรุกปุกฤาษีปุกยันร้อยแปดปุกงั่งปุกงั่งปุกงั่งของเขมรมะอาอุเสวังพรหมจัตตัง งั่งมานิมามานิมากระเดเซกระเดเซเกินกระดูนังเองไม่ตังเจนนิมิกระเดเซกระเดเซเกินกระดูนังเองไม่ตังเจนนิมิงั่งจัตตังปียังมิเมนังจัตตังโอวาสทะวาสทะวาสทะวาทัสะวาทัสะงั่งจัตตังปียังมิเมขอจงพลังแสดงอภินิหารให้ข้าพเจ้าเห็นด้วยนะครับ โอมพงงังงังจัตตังสเปสปังปียังมิเมเตเตโหโตเตเตโหโตโอมสวัสดิเตเตเตตุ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  โอมงังจัตตังสเปสปังปียังมิเมเตเตโหโต นำเสมนักการบ่มีเสมบาในสัพพกิเยนเฮเยนอะไรเก้าเก้ากระเดเสกระเดเสเกินกระนังเองไม่ตั้งใจเลยโอมนมัสการเตวาโอมผัดโอมพ่องโอมผัดนางพยองโอมผัดปกสหะว่างจัดตังปียังเมแม่ปียังเมแม่โอมพงงังจัดตังสเปสปังปียังเมโอมรุปกฤาษีปุกยันมาแปดปุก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 ของปุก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 งังจัดตังสเปสปังปียังเมโอมรุปปุกปุกมานิมามามานิมา งังมานิมามานิมาโอมรุปปุก ปุกปุกงังปุกงังโอมรุปุกงังปุกงังปุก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 ขระยันตังสังขังวิกึงกะเรหิเอจัตตังสังขังวิกึงกะเรหิงังจัตตังสังขังวิกึงกะเรหิโอมรุปุกลุสีปุกยันลแปดปุกงังปุกงังมานิมามานิมามามานิมา เอแบ็กมิจิกไทยแลนด์ก็ยินดีนำเสนอของเรานะฮะตัวนี้มีพลังนะฮะท่านผู้ชม นะฮะอันนี้คือสเปกตรัมของมันที่มันออกมานะครับถ้าเป็นแถบเขียวก็ปกตินะฮะแถบสีเหลืองก็คือปานกลางสีส้มกับสีแดงก็ถือว่า พลังเยอะเลยนะฮะให้ท่านผู้ชมดู โอมพกังไม่ไม่จัดตังสเปสปังปิยมิมิเตเตเฮาโตเตเตเฮาโตโอมสวัสดิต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 ุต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 ุโอมพกังไม่ไม่จัดตังสเปสปังปิยมิมิ โอมรุกปุกรุสีปุกจันมาแปดปุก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  โอมพกังไม่ไม่จัดตังสเปสปังปิยมิมิเตเตเฮาโตเตเตเฮาโต โอมโอ้โห พลังแรงมากเลยนะ โอมรุกปุกสีปุกจันร้อยแปดปุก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  กระเดเซกกระเดเซกเกินกรุณังเอเปตังเจเนมิกระเดเซกกระเดเซกเกินกรุณังเอมัเปเปตังเจเนมิ โอมรุกปุกฤาษีปุกยันร้อยแปดปุกงั่งปุกของอาถรรพ์ ขึ้นเลยนะฮะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดูว่าเรามีตัวตน นะฮะมันจะขึ้นเป็นช่วงๆนะฮะไม่ใช่ขึ้นแบบถี่นะฮะ แต่พลังถึงเส้นแดงนะ อ่ะโชว์ให้กับท่านผู้ชมทั่วโลกดูอีกครั้งหนึ่งโอมรุกปุกฤาษีปุกยันร้อยแปดปุกงั่ง งั่งที่มีตัวตนขึ้นมามานิมามานิมากระเดเซกกระเดเซเกินกรุณังเองเปตังเจเนมิกระเดเซกระเดเซเกินกรุณังเองเปตังเจเนมิ โอมคูเอยมานิมาคูเอยมานิมามานิมามานิมาคูเอยมานิมามะอาอุเสวังภูมิจัตตัง จงเปิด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 คูเอยมานิมามานิมากระเดเสกระเดเสกอัคระยันตังสังฆังวิกึงกระเรงังจัตตังวิกึงกระเรหิเอจัตตังสังฆังวิกึงกระเรหิมานิมามามา งังมานิมามานิมามานิมา ขอพ่อขออีกครั้งหนึ่ง เอาให้คนทั่วโลกได้ดูกัน อมรุกปุกฤาษีปุกยันร้อยแปดปุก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  โอเคนะฮะท่านผู้ชมได้เห็นว่าเราเล่นของจริงนะฮะ ของเราไม่ได้อุปโลกขึ้นมานะฮะผมทำการเซอร์เวย์เข้าในประเทศกัมพูชา และได้เจอกับสิ่งที่เป็นลี้ลับนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับอีกทีโอมรุกปุกฤาษีปุกยันร้อยแปด โอเค โอ้ตัวนี้ใช้ได้ฮะเข้าบ่อนนี้หมานมากเลยเอาคุณเจริญเจริญครับ